ในที่สุดนะครับก็มาถึงแมตช์สำคัญแล้วนะฮะที่เป็นคู่ต่อสู้ที่เรารู้สึกว่าโอ้โหฆ่ายากฆ่าเย็นฆ่าไม่ตายนะฮะสู้เท่าไหร่ก็แบบ แหมเหนือเราตลอดเลยนะครับนั่นก็คือแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลานี่เองนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมจะมาคุยก่อนเตะเลยนะครับผมว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เนี่ยเราจะสู้ได้หรือไม่นะครับก่อนอื่นฮะฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเกียวอาร์เซนอลด้วยละกันนะครับก็มาพูดคุยกันเลยฮะสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็เพิ่งจะพลาดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแพ้ลองไป2-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเป็นเกมแพ้ครั้งแรกด้วยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยโอ้โหชนะมาอย่างต่อเนื่องนะฮะก็สะดุดกันไปนะครับแต่ก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรเรามาโฟกัสกับวันนี้ดีกว่าครับที่เราจะเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะก็ตอนนี้นะครับเรามี 17 คะแนนนะครับรั้งอันดับ 3 ของตารางนะครับตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นแล้วก็เมื่อวานสเปอร์ก็ชนะไปนะครับตอนนี้สเปอร์ก็รั้งเป็นจ่าฝูงด้วยตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมสำหรับสเปอร์นะฮะก็คู่ปรับเมืองลอนดอนของเรานะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากสะดุดไปนะฮะก็กลับมาคว้าชัยอีกครั้งครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมากับการถล่มนะครับไลป์ซิกไป1-3นะครับผมแล้วก็ยังมีคะแนนนะครับเป็นจ่าฝูงนะคะ18 คะแนนจากการลงเล่น 7 เกมแรกของฤดูกาลด้วยนะครับผมก็อาร์เซนอลครับเราจะเตะกันที่บ้านของเรานะครับในวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็เตะตอนเวลา 4:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม 5 นัดหลังสุดนะฮะที่เราพบกันนะครับบอกได้เลยว่าสถิติอาร์เซนอลของเรา <laughs> มันช่างแย่เลย <laughs> แย่เลยฮะก็อาร์เซนอลเราชนะ1ครับเสมอ0แล้วก็แพ้แมนซิตี้ไป4ครั้งนะฮะชนะล่าสุดก็ ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับชนะจุดโทษด้วยนะครับก็ถือว่าอ่ะ ยังดีอ่ะยังดีที่มีสถิติชนะนะครับส่วนผลงานของแมนซิตี้เนี่ยคือก็เขาก็ทั้งทีมหลักทีมสำรองก็ตัวเนี่ยแบบว่าดีๆทั้งนั้นพร้อมแบบพร้อมกระชวกพร้อมกระชาก พร้อมถล่มเลยทีเดียวนะฮะส่วนความพร้อมครับของอาร์เซนอลนะครับมิเกล อาร์เตต้าก็บอกว่าจะไม่มีชื่อของยูเรนทิมเบอร์นะครับที่ตอนนี้เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลอาการหนักมากเลยเสียดายจริงๆถ้ามียูเรนทิมเบอร์เนี่ยก็น่าจะทำให้ แผงหลังของอาร์เซนอลเนี่ยมีความน่ากลัวมากขึ้นนะครับผมและก็ท่าทางน่าจะต้องพักยาวแน่ๆนะครับอีกทั้งยังต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของกาเบรียลบาติเนลลี่ครับแล้วก็บูกาโยซาก้าซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าอาร์เตต้าเนี่ยพยายามเข็นทั้งซาก้ามากผมกลัวเขาช้ำมากเลยนะน่วมมากเลยเพราะว่า แบบ ดูแต่ละนัดอะล่าสุดก็แบบ ที่แพ้ลองไปนะฮะก็มีอาการบาดเจ็บก็ต้องเปลี่ยนตัวลงไปนะครับผมก็เราไม่รู้ว่าซาก้าเนี่ยเขาจะมีความฟิตขนาดไหนนะครับ แต่ก็ต้องมาดูนะฮะว่าวันนี้อาจจะลงเป็นตัวสำรองก็เป็นได้นะครับก็ต้องมาติดตามกันส่วนการคาดการณ์นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลนะฮะก็ประตูเนี่ยน่าจะเป็นรายานะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะเน้นรายาเนี่ยมาเป็นตัวหลักเลยนะครับกองหลังก็จะมี เป็นยืนเซนเตอร์นะฮะก็มีกาเบรียลซาลิบาส่วนทางซ้ายก็ซินเชนโกขวาก็เบนไวท์นะครับส่วนกองกลางนะฮะก็จะเป็นโอเดกาดไลท์แล้วก็ไคฮาเวิร์ดนะครับทอซาก็อาจจะอยู่ทางขวานะครับเชซุสอาจจะเล่นอยู่ทางซ้ายนะครับผม NKT เนี่ยก็เป็นกองหน้านะครับผมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่จริงๆถ้าสำหรับเซตนี้ผมก็อยากให้เคซุสเล่นหน้าอยู่นะครับแต่ ที่สำคัญคือ กองหลังแมนซิตี้ก็โหดใช้ย่อยนะครับอาจจะ ปิด การทำสกอร์ของเคซุสก็ได้เพราะว่าเคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าเนาะรู้ไส้รู้พุงอะไรกันหมดแล้วนะครับผมส่วนทาง แมนซิตี้นะครับขาดโรดี้ไปนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันที่เราสามารถเอาชนะได้ด้วยนะแล้วก็มีเควินเดอบรอยที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมก็เอาเป็นว่าส่วนตัวนะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วเชียร์อาร์เซนอลแน่นอนนะครับแต่อาจจะแบบว่า ไม่คงไม่ชนะขาดนะฮะอาจจะชนะประมาณ2ลูก2-1อะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติอาร์เซนอลโดนแมนซิตี้ยิงก่อนนะบอกได้เลยว่านรกแน่ๆนะฮะงานเข้าแบบหนักๆเลยเพราะว่าการที่เราจะไปเปิดเกมแรกกับแมนซิตี้เนี่ยเขามีนะครับกลเม็ดเด็ดพรายนะฮะนั่นคือเกมสวนกลับที่โคตรน่ากลัวเลยมีแต่ละตัวเนี่ยที่แบบวิ่งเร็วทั้งนั้นนะครับตัวใหม่มาโดกูอย่างเงี้ย นูเนสอย่างเงี้ย ความเร็วเป็นหลักนะครับเขาพร้อมสวนแน่นอนนะฮะไม่รู้ว่า วันนี้อาร์เตต้าจะชนะอาจารย์ของเขาหรือเปล่านั่นคือเป๊ปกวาเดโอลานะครับส่วนตัวทุ่มไปเลยครับ ให้กำลังใจเลยอาร์เตต้าขอให้อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ให้ได้นะฮะหรือไม่ก็จบกันแบบงามๆสวยๆกันไปก็เสมอกันไปแบ่งแต้มกันไปไม่มีใครพ่ายแพ้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองพูดคุยกันเข้ามานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเกียวอาร์เซนอลด้วยละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเตรียมตัวดูบอลกันครับขอให้ดูบอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ